เป็นไปตามคาดหมายค่ะ เอ็ม แปด บี้สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้วค่ะ
ฟรีไหมฟรีไหมมาเคียวข้างไปลองดูใจไว้รักไหมก็ตาม มารักได้เลยไม่คิดตังค์ จะไม่ไปไหน จะไม่เจ้าชู้เลยฉันรับรองใช่ไหมจะจองมาเป็นเจ้าของจิตใจช่วยมาที่พร้อมบอกรักกันตอนนี้และแถมเบอร์ฉันไป ไม่ค่อยให้ใครด้วยนะอยู่คนเดียวมันก็เหงาใจเหงาใจอยากหาใครมาคู่มากกว่า ว่าเกินไปจะแก่ภาระอยากขาดอิสระอีกสักที มีใครสนใจหรือเปล่าฟรีแม่ฟรีแม่กับแฟนไม่มียกใจให้ฟรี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 อยากมีฉันได้ไหม ฟรีแม่
ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Nine Entertain Awards นะครับที่มอบรางวัล อันยิ่งใหญ่สำหรับผมนะครับถึงอันนี้ก็ สี่ ปีแล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับผู้มีพระคุณของผมนะครับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของผมนะครับที่ เลี้ยงดูแล้วก็สั่งสอนนะครับบ่มกันมาถึง จนถึงผมอายุ ยี่สิบหก ปีจนจนมีวันนี้นะครับขอบคุณครอบครัวผมด้วยครับ แล้วก็ ผู้มีพระคุณอีกคนนึงนะครับที่ ที่ผมนับถือมากแล้วก็มีความสำคัญ ไม่แพ้กับครอบครัวผมเลยนะครับ คนนี้นี่ผม ก็มีมีข่าวเขาทั้งทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดีนะครับแล้วก็ แต่ผมก็ยังยืนหยัดนะครับด้วยความที่ จริงจังนะครับแล้วก็ จริงใจกับการทำงานแล้วก็ ขอบคุณที่เขามอบสิ่งดีๆให้กับ ผมแล้วก็ทีมงาน Exact Scenario ทุกคนขอเสียงกับพี่บอยถกลเกียรติครับ แล้วก็ ผู้มีพระคุณ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากที่ที่ขาดไม่ได้เลยนะ กลุ่มนี้เนี่ยเขา เสียสละนะครับทั้งเวลาแล้วก็ แรงกายแรงใจนะครับแล้วก็ เรื่องของเรื่องของเงินด้วยนะฮะในหลายๆอย่างเลยแล้วก็ ผมมาถึงทุกวันนี้ผมบอกว่าผม ผมขาดเขาไม่ได้ขอบคุณแฟนคลับของผมทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้นะครับขอบคุณขอบคุณทุกๆเสียงโหวตขอบคุณที่ ยังเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ยังยังไว้วางใจกันอยู่นะครับผมสัญญาว่า จะทำผลงานให้ดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับให้สมกับที่ที่ได้รางวัลนี้มาแล้วก็อ๋อเกือบเกือบลืมนะครับขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทั้ง จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่แล้วก็ Exact Zero ทุกๆคนเลยนะครับที่ที่เราเราร่วมสร้างเราร่วมทำกันมา หกปีนะครับขอบขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณครับ
บี้สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้วครับขวัญใจมหาชนของเราประจำปีนี้อีกหนึ่งปีครับ
ดาวแดงมาแล้วสี่ปีเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆเลย
นี่เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะว่าปีหน้าจะได้อีกหรือเปล่าถ้าปีหน้าได้อีกเนี่ยฉลองครบรอบนะฮะการรับรางวัลนายในเพลงขวัญใจมหาชนห้าปีเลยนะ
ดาวแดงจะได้อีกไหม ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับเห็นบอกว่ามีแฟนคลับจากต่าง